รีวิวแบบพลีชีพกับ exocell ตัวที่ทำเองได้ที่บ้านแบบฉันนี่แหละ
ดัง
คุณหมอ import จากเกาหลีเป็นตัวเดียวที่ฉีดในคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลเกาหลี
เพราะ
ก่อนอื่นสแกนเช็ค QR code ก่อนเลยครับว่าเป็นของแท้หรือเปล่าเพื่อความชัวร์ครับ
เพื่อ
แต่ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ของแท้แน่นอนพร้อมและหนทางความเป็นดาวได้เริ่มขึ้นแล้วเริ่มจากทายาชาในเซตที่เขาให้มานะครับมาร์คทิ้งไว้
มา และ
15-20 นาทีจากนั้นในระหว่างรอยาชาแผลงฤทธิ์นะครับแล้วก็ปลุก
จาก
skill ความเป็นคุณหมอในตัวผสมยาเองเลยครับเริ่มจากหยิบขวดแรกก็จะเป็นผงๆแบบนี้ครับแต่เห็นแบบนี้คือ
ผสม ครับ
stemcell 10 พันล้านเซลล์อยู่ในนี้เลยเทผสมกับขวดน้ำใสๆแบบนี้เลยครับ
เท เฮ้ยไวไปเปล่า
คือตอนนี้เหมือนนักวิทยาศาสตร์และละลายเร็วมากครับจากนั้นก็เอาจุกนี้มาปิดฝาขวดเพื่อเตรียมไว้เลย
จาก จุดนี้คือเริ่มตื่นเต้นแล้ว
จากนั้นก็เอาน้องคนนี้มาครับ น้องจะเป็นเข็มเล็กๆ ไว้สะกิดผิวหน้าเรานะครับ เราสามารถเลือกปรับระดับความลึกได้เลยครับ อยากสวยมากสวยน้อยก็อยู่ตรงนี้แหละมาเช็ดยาชาออกแล้ว
มา
เริ่มเลยครับหยดเจ้าตัว
หยด
stemcell ลงบนหน้าเรานะครับ จากนั้นก็ใช้อันนี้นะครับ แต่อย่าเพิ่งหมุนเข็มน้องลงมานะครับใช้เกลี่ยๆให้ทั่วหน้าก่อนทั่วหน้าแล้วก็หมุนเข็มลงมาได้เลยแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มเลยครับ
ครับ ใช้ พอ และ คือตอนแรกนึกว่าเจ็บกว่านี้นะเนี่ย ตอนนี้หน้าชาคือจิ้มมันอะจิ้มไปเลยทุกคนอย่าไปหย่องเส้นความเป็นดวงดาวของเราอยู่ข้างหน้าแล้วครับ
ไม่ต้องตกใจครับ มันจะแดงอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นครับ จากนั้นน้องก็จะฟื้นฟูเองครับ เสร็จขั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องล้างหน้านะครับ ปล่อยให้ยาทำงานได้เลยส่วนใครจะออกไปข้างนอกก็ทากันแดดก่อนนะครับ
ส่วน
หรือถ้าทำก่อนนอนก็โบกไม้ฉ่ำๆไปได้เลยครับและนี่คือผิวเราในตอนเช้าครับคือมันฉ่ำมันดู
และ คือ
glass skin เด้อก็ดูเล่นแสงอยู่นะครับก่อนหน้านี้ผิวหน้าเราเป็นแบบนี้ครับ
มัน และ ก็ถือว่าดีขึ้นนะเนี่ย
แต่ถ้าจะให้ครบหลักสูตรครับนี่เลยครับ
มีจิ้มก็ต้องมีทา
สูตรที่โรงพยาบาลเกาหลีเขาใช้กันเพราะว่าหลังฉีดเขาจะให้เซรั่มตัวนี้มาทาต่อที่บ้านครับทาเช้าก่อนนอนได้เลยครับเก็บฟุตมาให้ทุกคนดูด้วยนะครับทุกคนลองดูได้ว่าผิวเริ่มเล่นแสงแล้วครับขุมขนก็เริ่มดีขึ้นคือเชื่อและทำไมขายดีว่าน้องเขาเป็นแบรนด์ตัวเดียวที่เขาใช้ฉีดหน้าที่เกาหลีดารา
เพราะว่า ครับ เจม เห็น รู และ ดี ครับ
influ คือใช้เยอะมากครับการรีวิวแบบพลีชีพจะมีผิว
จบ ครับ
glass skin ได้ผิวหน้าเราต้องดีก่อนครับ
เจมว่าโอเคเลย
ไปตามกันเถอะครับ exocell เลิศ confirm